สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้จะมาคุยในเรื่องของระบบ Auto Hold ของรถ Neta V นะครับ การทำงานของระบบ Auto Hold อ่ะ ซึ่งบางยี่ห้อก็เรียก Auto Brake Hold เนาะ แต่ว่าของ Neta V เนี่ยจะเรียกว่าระบบ Auto Hold ระบบ Auto Hold ก็คือใช้เมื่อต้องจอดรถชั่วคราว เช่น กรณีที่ติดไฟแดงหรือรถติดเยอะๆเนี่ย เราต้องเหยียบเบรกเพื่อให้จอดรถจอดนิ่งใช่ไหมครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะต้องเหยียบเบรกค้างไว้ หรือจะต้องคอยเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ แต่ว่าระบบ Auto Hold เนี่ยจะเริ่มทำงานเมื่อเราขับรถแล้วต้องการจอด เราก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็ให้รถจอดนิ่ง แม้ว่าตอนนั้นเราจะใส่ตำแหน่งไว้ที่เกียร์ D ก็ตาม รถก็จะหยุดนิ่ง โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ N หรือเกียร์ P เลย และถ้าเกิดเราต้องการเดินหน้าต่อเนี่ย ก็แค่ใช้เท้าเหยียบเบาๆไปที่คันเร่ง รถก็สามารถออกตัวได้เลยนะครับ ระบบ Auto Hold เนี่ยมันเหมาะสำหรับการจอดและการออกตัวบนทางลาด เช่นแบบกรณีที่รถติดเนี่ย หรือกรณีที่เราขึ้นไปที่ลานจอดรถในห้าง ที่เป็นที่ลาดชันนะครับ ตัวระบบ Auto Hold เนี่ยก็จะทำให้รถไม่ไหลเมื่อรถจอดนิ่งบนเนินเนาะ ซึ่งระบบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่สะดวกสบาย แล้วก็ทำให้การขับรถเนี่ยง่ายขึ้นไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่าจะมีระบบช่วยในการจอดรถให้เรานั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราเข้ามาในรถแล้วนะครับ ระบบรถเนี่ยก็จะเตือนนิดนึงเนาะว่าระบบ Auto Hold ไม่สามารถใช้งานได้ตอนสตาร์ทรถใหม่ๆนะครับ ตอนเริ่มต้นเพราะอะไร ผมเข้าใจว่าระบบ Auto Hold เนี่ยจะสัมพันธ์ในเรื่องของตัวเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ประตูรถนะครับ ฉะนั้นต้องปิดประตูรถให้เรียบร้อย แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะครับ ระบบ Auto Hold ถึงจะสามารถทำงานได้ โอเคนะครับ ระบบ Auto Hold ในรถ Neta V เนาะวิธีการเปิดปิดนะครับ ก็เริ่มไปที่หน้าจอ แล้วเราก็สมมติว่าอยู่ที่หน้าแรกนะครับ เราก็ใช้วิธีการสไลด์ลงมาปึ๊บนะครับ นี่ Auto Hold จะอยู่ตรงนี้เลยนี่เลยนะครับ อันเนี้ยถ้ามีไฟขึ้นก็แสดงว่าทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการระบบ Auto Hold เนาะเพราะบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบไม่ชินเนาะเพราะว่าเวลาออกตัวเนี่ยมันต้องเหมือนเหยียบลึกนิดนึงมันถึงจะเดินหน้าได้ แต่ถ้าใช้คล่องๆแล้วก็ง่ายนะเนี่ยถ้ามีไฟก็คือเปิดนะครับอ่ะผมปิดดูนะ เอาใหม่สไลด์ลงมานะครับ วิธีการก็สไลด์ลงมา แล้วก็กดปุ่มนี่เอง เนี่ยไฟดับก็คือไม่ทำงานละนะครับ ไม่ทำงานละ ไฟติดนะก็คือทำงาน บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย จะเป็นปุ่มเลยเนาะเป็นปุ่ม ให้เรากด แต่ว่าของ Neta V เนี่ยก็จะเป็นไอคอนนะครับ ในแอปบนหน้าจอเหล่านี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู วิธีการใช้งานกัน นะครับ ก็ขับรถปกตินะครับทุกคน ก็ขับตาม ที่เราถนัดเลย แต่ถึง ตอนใกล้จะจอดนะครับเดี๋ยวผมลดความเร็วลงนะครับ สังเกตพอจะจอดปุ๊บจนรถหยุดนิ่งเป็นศูนย์เห็นไหมครับ speed เป็นศูนย์ละ ระบบไฟออโต้โฮก็จะขึ้นมาทำงาน ตอนนี้พอผมเหยียบเบรกแล้วผมปล่อยเบรกได้เลย โดยที่เกียร์เนี่ยยังอยู่ที่ตำแหน่ง D นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็อยู่เฉยๆ รถก็ไม่ไหล เวลาจะเดินหน้านะครับ ก็เหยียบคันเร่งลึกนิดนึง เพื่อให้รถเดินหน้าต่อนะครับ เนี่ยแล้วเวลาสมมติว่า จะจอดอีกครั้งหนึ่งหรือเจอไฟแดงนะครับ อันนี้ไฟแดงเนาะเดี๋ยวเราจะจอดอีกทีนึง แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรก็คือเหยียบเบรกนะครับ แล้วให้รถมันหยุดนิ่งจนกลายเป็นศูนย์ปุ๊บเห็นไหมครับไฟออโต้โฮก็จะขึ้นมาทำงานให้เราโดยอัตโนมัติ ก็ใช้งานสะดวกดีนะ ระบบนี้ครับ ถือว่าเป็นระบบที่ ดีเลยล่ะ นะครับ ก็ที่เรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง ก็คือจอดให้นิ่งนะครับ เป็นศูนย์ระบบออโต้โฮก็จะขึ้นมาทำงานให้เราเองแค่นั้นเอง เดินหน้านะครับเดินหน้า แล้วหยุดนะครับเป็นศูนย์ก่อน ระบบก็ขึ้นเห็นไหมครับ แค่นี้เองง่ายๆ ไม่ต้องคอย เปลี่ยนเกียร์ มาเป็นเกียร์ N เวลาจะหยอดจอดนะ ก็ใช้งานง่ายดี ขับสบายขึ้นเยอะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบกรณีจอดรถบนทางลาดนะครับ ว่า ถ้าเราใช้ออโต้โฮแล้วเนี่ย มันจะไม่ไหลจริงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวพาไปขึ้นดอยนะครับ เชียงใหม่ดอยเยอะ อันนี้ทาง ไม่ไกลมากนะครับ นี่ อันนี้เราเรียกว่าแถว หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีทางขึ้นเนินเล็กๆ นิดหน่อยเนาะไปทดสอบกัน ดูว่า มันจะหยุดนิ่งจริงไหม เดี๋ยวขอขับแป๊บหนึ่งนะครับ วิวสวยนะเชียงใหม่อากาศกำลังดี ใครอยากมาเชิญนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางลาดพอสมควร สัก กี่องศาไม่แน่ใจ แต่ก็ ลาดอะนะเนี่ยผมลองจอดดูเป็นศูนย์ปุ๊บ ออโต้โฮทำงานเนี่ยรถก็ไม่ไหลแล้วนะ ถึงแม้จะเป็นทางลาดเอียงนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าเนาะ รถก็ถือว่า จอดนิ่งสนิทนะ ไม่ไหลลงเนินเนาะ เดินหน้าต่อเดินหน้าต่อ เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ ผมอาจจะถ่ายคลิปไม่ให้เห็น ทางลาดเยอะนะแต่ว่าจริงๆมันก็สูงพอสมควรนะตรงเนี้ยตรงเนินตรงนี้นะครับ เนี่ยพอจอดเป็นศูนย์ปุ๊บก็ถือว่าหยุดนิ่งเลยนะไม่ไหลลงนะ เดินหน้าต่อเนี่ยโดยที่ผมไม่ได้เหยียบเบรกอะไรเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไฟกระพริบกระพริบเมื่อกี้นะครับ เตือนว่าทางมันขรุขระนิดหน่อย เนี่ยก็โอเคนะจอดปุ๊บ ออโต้โฮทำงานเห็นไหม ต้องเหยียบเบรกด้วยนะ ต้องเหยียบเบรกด้วยนะถึงแม้เราเป็นศูนย์แต่ว่าถ้าเราไม่เหยียบเบรกออโต้โฮก็ไม่ทำงานนะ ก็ถือว่าดีนะแจ๋วเลยล่ะครับ นะครับ โดยสรุประบบ Auto Hold ของ รถ Neta V เนี่ย ผมก็ประทับใจนะเพราะว่า รถที่ผมใช้ล่าสุดมันก็นานแล้วเนาะ 7-8 ปีละมันยังไม่มีระบบนี้แต่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีมาเกือบครบแล้วล่ะ และ Neta V ก็ให้ระบบนี้เรามาด้วยนะครับ ระบบ Auto Hold เนี่ย ก็จะเป็นระบบที่หยุดรถด้วยเบรกไฟฟ้า ซึ่งมันทำให้การใช้งานการขับขี่ในเมือง เวลารถติดๆหรือเจอไฟแดงเยอะๆอย่างเงี้ยผมว่าเอ้ยมันโอเคเลยนะมันใช้งานได้ดี ถ้าเราคุ้นๆกับมันนะเราก็ไม่ต้องคอย เปลี่ยนเกียร์ไปมานะซึ่งมันจะทำให้เมื่อยไงแต่อย่างนี้มันก็จอดนิ่งได้เลยสบายๆนะครับ หรือ กรณีที่ต้องขึ้น ห้าง เวลาลานจอดรถแล้วรถติดๆแบบนี้นะ มีออโต้โฮเนี่ยก็สบายขึ้นเยอะนะครับ ผมคิดว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีเลยแหละ ก็ ใครที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับ ลองใช้งานดู แล้วผมเชื่อว่าใช้เวลาปรับตัวนิดนึง ก็จะทำให้ สะดวกมากขึ้นสบายมากขึ้นนะครับ ระบบออโต้โฮ ถือว่าเป็นระบบหนึ่งที่ผมประทับใจในรถ Neta V คันนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะผมก็ไม่ใช่เซียนรถนะแต่ว่าก็ถือว่ามาจากประสบการณ์ในการใช้งานจริงแล้วกัน ฝากไว้นะครับติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆจะนำเสนอใหม่นะขอบคุณครับเจอกันครับบ๊ายบาย